คุณรู้สึกอย่างไรบ้างครับเวลาที่ตื่นขึ้นมาในตอนเช้าแล้ว ไม่มีเสียงของคนที่เคยนอนข้างๆเราอีกต่อไปบ้านที่เคยเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะบทสนทนาและความอบอุ่นตอนนี้กลับเงียบสงบจนแทบจะได้ยินเสียงนาฬิกาเดินเท่านั้น ผมรู้ว่าความรู้สึกนี้มันหนักหนาและเจ็บปวดแค่ไหน เพราะหลายท่านที่กำลังรับชมวิดีโอนี้อยู่อาจจะกำลังเผชิญกับสถานการณ์แบบนี้พอดี การสูญเสียคู่ครองที่เราใช้ชีวิตร่วมกันมาหลายสิบปีมันไม่ใช่แค่การสูญเสียคนคนหนึ่ง แต่มันเหมือนกับว่า เราสูญเสียส่วนหนึ่งของตัวเองไปด้วยเราสูญเสียคนที่เข้าใจเรามากที่สุดคนที่รู้นิสัยใจคอของเราคนที่รู้ว่า เราชอบกาแฟเข้มแค่ไหน หรือชอบนั่งอ่านหนังสือตรงมุมไหนของบ้านทุกอย่างที่เคยเป็นกิจวัตรประจำวันของเราตอนนี้ต้องทำคนเดียว และนั่นทำให้หลายคนรู้สึกเหงารู้สึกว่าชีวิตไม่มีความหมายอีกต่อไป แต่วันนี้ผมอยากจะบอกกับทุกท่านว่าความเหงาไม่ได้หมายความว่าคุณต้องไม่มีความสุขการอยู่คนเดียว ไม่ได้แปลว่าคุณต้องโดดเดี่ยว และที่สำคัญที่สุดคือชีวิตของคุณยังมีคุณค่าและความหมายมากมาย ที่รออยู่ในวิดีโอนี้ ผมจะแบ่งปันเคล็ดลับ เจ็ด ข้อที่จะช่วยให้ท่านอยู่คนเดียวอย่างมีความสุขเปลี่ยนความเหงาให้กลายเป็นความสงบ และค้นพบความหมายใหม่ของชีวิตที่คุณ อาจไม่เคยรู้มาก่อนเคล็ดลับเหล่านี้ มาจากประสบการณ์จริงของผู้คนหลายร้อยหลายพัน คนที่เคยผ่านสถานการณ์แบบเดียวกัน และประสบความสำเร็จในการสร้างชีวิตที่มีความสุขอีกครั้ง งอ มาเริ่มกันที่เคล็ดลับข้อแรกเลยนะครับ นั่นคือยอมรับความเปลี่ยนแปลง และอนุญาตให้ตัวเองได้โศกเศร้าหลายคนคิดว่าการแสดงความเศร้าหรือการร้องไห้มันเป็นสิ่งที่อ่อนแอบางคนพยายามกลั้นน้ำตายัดเยียดตัวเอง ให้ต้องเข้มแข็ง และพยายามทำเหมือนว่าทุกอย่างเป็นปกติแต่ความจริงแล้วครับ การปล่อยให้ตัวเองได้โศกเศร้าได้ร้องไห้ได้คิดถึงคนที่จากไปมันเป็นสิ่งที่จำเป็นมากในกระบวนการรักษาจิตใจของเรา ลองนึกภาพว่าความเศร้าของเราเหมือนกับแม่น้ำสายหนึ่ง ถ้าเราพยายามสร้างเขื่อนกั้นไว้น้ำมัน จะค้างอยู่และสร้างแรงกดดันมหาศาลจนในที่สุดเขื่อน อาจจะพังลงมาอย่างรุนแรงแต่ถ้าเราปล่อยให้น้ำไหลมันจะค่อยๆไหลออกไปและในที่สุดความรุนแรงก็จะลดน้อยลงความเศร้าของเราก็เป็นแบบเดียวกันเราต้องให้มันไหลออกมาไม่ใช่กักเก็บไว้ภายใน ผมมีเพื่อนคนหนึ่งคุณสมศรีอายุ หกสิบแปด ปีสามีของเธอเสียชีวิตเมื่อสามปีที่แล้ว ช่วงแรกๆเธอพยายามทำตัวเข้มแข็งต่อหน้าลูกๆหลานกลั้นน้ำตาและบอกทุกคนว่าเธอสบายดีแต่ภายในนั้นเธอรู้สึกแย่มากจนเกือบจะเป็นโรคซึมเศร้าจนกระทั่งวันหนึ่งลูกสาวของเธอพูดกับเธอว่าแม่ครับแม่ไม่จำเป็นต้องเข้มแข็งตลอดเวลาหรอกครับถ้าแม่เศร้าก็ร้องไห้ออกมาได้ พวกเราอยู่ข้างแม่พอเธอได้ยินแบบนั้นเธอถึงได้ปล่อยตัวเองร้องไห้อย่างเต็มที่และรู้สึกว่าใจเบาขึ้นมากหลังจากนั้น การยอมรับว่าเราเศร้าเราคิดถึงและเราไม่โอเคก็ได้มันเป็นจุดเริ่มต้นของการเยียวยาตัวเองอย่าบังคับตัวเอง ให้ต้องเข้มแข็งเกินไปอนุญาตให้ตัวเองได้มีเวลาโศกเศร้าได้ร้องไห้ได้คิดถึงความทรงจำดีๆที่เคยมีร่วมกันนี่ไม่ใช่ความอ่อนแอแต่มันคือความกล้าหาญที่จะเผชิญหน้ากับความรู้สึกจริงๆของเรา ความเศร้าไม่มีกำหนดเวลาที่แน่นอนบางคนอาจใช้เวลาหลายเดือนบางคนอาจใช้เวลาหลายปีและนั่นก็ปกติมาก อย่าเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น เพราะทุกคนมีวิธีรับมือกับความสูญเสียที่แตกต่างกันสิ่งสำคัญคือคุณต้องอนุญาตให้ตัวเองได้รู้สึกได้ประมวลผลและค่อยๆเดินหน้าต่อไปในจังหวะของคุณเอง เมื่อคุณเริ่มยอมรับความเปลี่ยนแปลงและอนุญาตให้ตัวเองได้โศกเศร้าแล้ว ขั้นต่อไปคือการสร้างกิจวัตรใหม่ ที่มีความหมายนี่คือเคล็ดลับข้อที่สองเมื่อคู่ครองจากไปแล้ว กิจวัตรประจำวันที่เราเคยทำร่วมกันทั้งหมด ก็จะหายไปด้วยการตื่นนอนแล้ว ไม่มีใครคอยชงกาแฟให้การทานอาหารเย็น โดยไม่มีใครนั่งข้างๆ หรือแม้แต่การดูทีวีตอนค่ำที่เคยนั่งคุยกันไปด้วย ทุกอย่างเหล่านี้ทำให้เรารู้สึกว่าชีวิตเปล่าเปลี่ยว และไร้จุดหมาย แต่นี่คือโอกาสของคุณที่จะสร้างกิจวัตรใหม่ ที่เหมาะกับตัวคุณเองผมไม่ได้หมายความว่าคุณต้องลืมกิจวัตรเก่าๆ หรือทำเหมือนว่าอดีตไม่เคยมีแต่คุณสามารถปรับเปลี่ยนและเพิ่มเติมสิ่งใหม่ๆ เข้าไปในชีวิตประจำวันของคุณได้ ลองเริ่มจากสิ่งง่ายๆ เช่นการตื่นนอนตอนเช้า และทำกิจกรรมบางอย่างที่ทำให้คุณรู้สึกดีบางคนเลือกที่จะเดินเล่นในสวนใกล้บ้านบางคนชอบ นั่งอ่านหนังสือพร้อมกับกาแฟหรือชาร้อนๆ บางคนอาจจะเลือกทำสวนหรือรดน้ำต้นไม้สิ่งเหล่านี้อาจฟังดูเรียบง่าย แต่มันมีพลังอันยิ่งใหญ่ในการทำให้เรารู้สึกว่าชีวิตยังมีจังหวะและความหมาย คุณสมชายอายุ เจ็ดสิบสอง ปี ซึ่งภรรยาของเขาเสียชีวิตเมื่อสองปีที่แล้ว เขาเล่าให้ผมฟังว่าช่วงแรกๆ หลังจากภรรยาจากไปเขารู้สึกว่าไม่อยากทำอะไรเลยแค่นอนอยู่บนเตียง และดูทีวีทั้งวันแต่แล้วเขาก็ตัดสินใจว่าเขาต้องทำอะไรสักอย่างเพื่อตัวเองเขาเริ่มตั้งนาฬิกาปลุกทุกเช้าตอนหกโมงจากนั้นก็ไปเดินในสวนสาธารณะใกล้บ้านช่วงแรกมันยากมากเขาต้องบังคับตัวเองให้ลุกจากเตียงแต่พอทำไปสัก สองสาม สัปดาห์มันกลายเป็นนิสัย และเขาเริ่มชอบช่วงเวลานี้เขาได้พบเจอคนอื่นๆ ที่มาเดินในสวนเหมือนกันได้คุยกันได้ยิ้มให้กันและความเหงาก็ เริ่มลดน้อยลง กิจวัตรใหม่ไม่จำเป็นต้องยิ่งใหญ่ หรือซับซ้อนมันอาจจะเป็นแค่การทำอะไรสักอย่างที่ทำให้คุณมีเหตุผล ที่จะลุกจากเตียงในแต่ละวันอาจจะเป็นการดูแลสวนของคุณการอ่านหนังสือเล่มหนึ่งทุกเช้าการโทรหาลูกหลานในเวลาที่กำหนดหรือแม้แต่การปรุงอาหารมื้อพิเศษ ให้ตัวเองทุกสัปดาห์สิ่งเหล่านี้จะช่วยให้ชีวิตของคุณมีโครงสร้างและความหมาย สิ่งสำคัญคืออย่าบังคับตัวเองให้ทำทุกอย่างในวันเดียว เริ่มต้นจากสิ่งเล็กๆ และค่อยๆเพิ่มเติม ไปเรื่อยๆบางวันคุณอาจจะไม่อยากทำอะไรเลยและนั่นก็โอเค ให้เวลากับตัวเองแต่พยายามกลับมาที่กิจวัตรของคุณเมื่อคุณพร้อมเพราะกิจวัตรเหล่านี้จะเป็นเสาหลักที่คอยประคองชีวิตของคุณในวันที่ยากลำบาก ตอนนี้เรามาคุยเรื่องเคล็ดลับข้อที่สามกันครับ นั่นคือการเชื่อมต่อกับผู้คนและชุมชนหลายคนคิดว่าเมื่อคู่ครองจากไปแล้ว พวกเขาจะต้องอยู่คนเดียว ไปตลอดชีวิตแต่ความจริงแล้ว การมีความสัมพันธ์กับผู้คนรอบข้างเป็นหนึ่งในปัจจัยสำคัญที่สุด ที่จะทำให้เรามีความสุขในชีวิต ผมไม่ได้หมายความว่าคุณต้องหาคู่ครองใหม่ หรืออะไรแบบนั้นนะครับ แต่ผมหมายถึงการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับเพื่อนบ้านญาติพี่น้องเพื่อนเก่าๆ หรือแม้กระทั่งการรู้จักเพื่อนใหม่ๆ ในชุมชนมนุษย์เราเป็นสัตว์สังคมเราต้องการการเชื่อมต่อกับผู้อื่น เราต้องการรู้สึกว่า เรามีคุณค่าและมีคนสนใจเรา หลายคนหลังจากสูญเสียคู่ครองแล้วกลับแยกตัวเองออกจากสังคมไม่ยอมออกไปพบปะใครอยู่แต่ในบ้าน เพราะกลัวว่าจะเป็นภาระของคนอื่น หรือรู้สึกว่าตัวเองไม่เหมาะสมที่จะเข้าสังคม เพราะไม่มีคู่ครองแต่ความคิดแบบนี้จะทำให้คุณเหงา และโดดเดี่ยวมากขึ้นเท่านั้น ลองเริ่มจากการติดต่อกับเพื่อนเก่าๆที่คุณอาจจะไม่ได้คุยกันมานานโทรหาพวกเขานัดพบกันดื่มชาหรือกาแฟคุณจะประหลาดใจว่าหลายคนนั้นก็รอคอยที่จะได้พูดคุยกับคุณเหมือนกันหรือถ้าคุณไม่ค่อยมีเพื่อนในพื้นที่ที่อยู่ลองหากิจกรรมในชุมชนที่คุณสนใจเช่นกลุ่มออกกำลังกายกลุ่มคนรักการอ่านหนังสือหรือกลุ่มอาสาสมัครที่ทำกิจกรรมเพื่อสังคม คุณมาลีอายุเจ็ดสิบปีสามีของเธอเสียชีวิตเมื่อห้าปีที่แล้วช่วงแรกเธอปิดตัวเองอยู่แต่ในบ้านไม่อยากไปไหนไม่อยากเจอใครจนกระทั่งลูกสาวชวนเธอไปร่วมกลุ่มโยคะสำหรับผู้สูงอายุที่วัดใกล้บ้านช่วงแรกเธอไม่อยากไปเลยรู้สึกว่ามันไม่เหมาะแต่ลูกสาวก็ชวนเธอไปลองสักครั้งพอเธอไปถึงเธอพบว่ามีคนอีกหลายคนที่มีสถานการณ์คล้ายๆกับเธอพวกเขาคุยกันแบ่งปันประสบการณ์และเธอรู้สึกว่าเธอไม่ได้โดดเดี่ยวอย่างที่คิดตอนนี้เธอไปโยคะทุกสัปดาห์และได้เพื่อนใหม่หลายคนชีวิตของเธอมีสีสันมากขึ้นและเธอรู้สึกมีความสุขมากขึ้นด้วย การเชื่อมต่อกับผู้คนไม่ได้หมายความว่าคุณต้องเข้าสังคมทุกวันหรือต้องมีเพื่อนเยอะแยะบางครั้งแค่มีคนสักคนสองคนที่คุณสามารถพูดคุยด้วยได้มันก็เพียงพอแล้วสิ่งสำคัญคือคุณรู้สึกว่าคุณไม่ได้อยู่คนเดียวในโลกใบนี้มีคนที่สนใจคุณมีคนที่พร้อมจะรับฟังคุณและนั่นมีความหมายมาก อย่ากลัวที่จะเปิดใจรับคนใหม่ๆเข้ามาในชีวิตการรักษาความสัมพันธ์กับผู้คนรอบข้างจะช่วยให้คุณไม่รู้สึกเหงาและยังช่วยให้คุณมีสุขภาพจิตที่ดีอีกด้วยการได้พูดคุยได้หัวเราะได้แบ่งปันเรื่องราวกับคนอื่นๆมันเป็นยาวิเศษที่จะทำให้ชีวิตของคุณสดใสขึ้น ต่อไปเรามาพูดถึงเคล็ดลับข้อที่สี่กันนะครับนั่นคือค้นหาความหมายใหม่และเป้าหมาย ในชีวิตเมื่อเราอยู่กับคู่ครองเป้าหมายส่วนใหญ่ของเรามักจะเกี่ยวกับครอบครัวลูกๆหลานๆหรือการทำสิ่งต่างๆร่วมกับคู่ครอง แต่เมื่อคู่ครองจากไปแล้วหลายคนรู้สึกว่าชีวิตไม่มีเป้าหมายอีกต่อไปรู้สึกว่าไม่รู้จะทำอะไรหรือทำไปเพื่ออะไร แต่ความจริงแล้วครับชีวิตของคุณยังมีความหมายมากมายและคุณสามารถค้นหาเป้าหมายใหม่ได้เสมอไม่ว่าคุณจะอายุเท่าไหร่คุณยังสามารถมีความฝันมีความตั้งใจที่จะทำสิ่งใหม่ๆและมีเหตุผลที่จะตื่นขึ้นมาในแต่ละวัน ลองถามตัวเองว่ามีอะไรบ้างที่คุณอยากทำแต่ไม่เคยได้ทำอาจจะเป็นงานอดิเรกที่คุณสนใจมานานแต่ไม่มีเวลาเช่นการเรียนวาดรูปการเล่นดนตรีการเรียนภาษาใหม่หรือการเดินทางไปในที่ที่คุณฝันอยากไปมาตั้งแต่เด็กหรืออาจจะเป็นการทำอะไรเพื่อช่วยเหลือผู้อื่นเช่นการเป็นอาสาสมัครการแบ่งปันความรู้ความสามารถของคุณให้กับคนรุ่นน้องหรือการช่วยเหลือชุมชน คุณประสิทธิ์อายุเจ็ดสิบห้าปีภรรยาของเขาเสียชีวิตเมื่อสี่ปีที่แล้ว เขาเป็นครูมาตลอดชีวิตและหลังจากเกษียณแล้วก็ใช้เวลาส่วนใหญ่อยู่กับภรรยาพอภรรยาจากไปเขารู้สึกว่าชีวิตไร้ความหมายจนกระทั่งวันหนึ่งเขาได้ยินว่าโรงเรียนในหมู่บ้านข้างๆขาดครูสอนภาษาอังกฤษเขาเลยอาสาไปช่วยสอนเด็กๆแบบไม่คิดเงินตอนแรกเขาคิดว่าเขาจะทำได้แค่ สองสาม เดือนแต่พอเขาได้เห็นเด็กๆเรียนรู้และพัฒนาขึ้นได้เห็นรอยยิ้มของพวกเขาเขารู้สึกว่าชีวิตของเขามีความหมายอีกครั้งตอนนี้เขายังคงสอนอยู่และเขามีความสุขมากที่ได้ทำสิ่งที่เป็นประโยชน์ หนัก คุณไม่จำเป็นต้องทำอะไรที่ยิ่งใหญ่หรอกครับ แค่มีสิ่ง ที่ทำให้คุณรู้สึกว่าคุณมีเป้าหมายมีจุดหมาย และมีสิ่งที่คุณรอคอยมัน ก็เพียงพอแล้ว บางคนอาจจะตั้งเป้าหมายว่าจะอ่านหนังสือให้ได้ ห้าสิบ เล่มในปีนี้ บางคนอาจจะตั้งเป้าว่าจะเดินทางไปเที่ยวในที่ที่ไม่เคยไปมาก่อน บางคนอาจจะตั้งเป้าว่าจะเรียนรู้ทักษะใหม่ เช่นการใช้คอมพิวเตอร์การถ่ายรูป หรือการทำขนม เป้าหมายเหล่านี้จะทำให้ชีวิตของคุณมีทิศทางมีความหมาย และที่สำคัญมันจะทำให้คุณรู้สึกว่าคุณยังมีชีวิตอยู่อย่างเต็มที่ไม่ใช่แค่รอวันตาย อย่าคิดว่าคุณแก่เกินไปที่จะทำอะไรใหม่ๆ เพราะไม่มีคำว่าสายเกินไปหรอกครับสำหรับการเริ่มต้นสิ่งใหม่ ตราบใดที่คุณยังหายใจอยู่คุณก็ยังสามารถสร้างความหมายใหม่ ให้กับชีวิตของคุณได้ ลองเขียนรายการของสิ่งที่คุณอยากทำไม่ว่ามันจะเล็กหรือใหญ่ก็ตามแล้ว เลือกอย่างใดอย่างหนึ่งมาเริ่มทำวันนี้คุณจะประหลาดใจว่ามันจะเปลี่ยนมุมมองของคุณต่อชีวิตได้มากแค่ไหน มาถึงเคล็ดลับข้อที่ห้าแล้วครับ นั่นคือดูแลตัวเองทั้งร่างกาย และจิตใจหลายคนหลังจากสูญเสียคู่ครองแล้ว ก็มักจะละเลยการดูแลตัวเองอาจจะไม่ได้กินอาหารอย่างถูกต้องไม่ออกกำลังกาย หรือไม่ไปหาหมอแม้ว่าจะไม่สบาย เพราะรู้สึกว่าไม่มีใครสนใจว่าเราจะเป็นอย่างไรแต่ความจริงแล้ว การดูแลตัวเองเป็นสิ่งสำคัญที่สุดในช่วงเวลานี้ การมีสุขภาพที่ดีทั้งร่างกายและจิตใจจะช่วยให้คุณมีพลังในการใช้ชีวิตต่อไปการกินอาหารที่มีประโยชน์ การออกกำลังกายสม่ำเสมอ และการพักผ่อนให้เพียงพอจะช่วยให้ร่างกายของคุณแข็งแรง และเมื่อร่างกายแข็งแรงจิตใจก็จะแข็งแรงตามไปด้วย ลองเริ่มจากการดูแลอาหารการกินของคุณอย่าข้ามมื้ออย่ากิน แต่อาหารที่ไม่มีประโยชน์แค่เพราะขี้เกียจทำอาหารพยายามทำอาหารที่มีประโยชน์ ให้ตัวเองกินแม้ว่าจะทำแค่คนเดียวก็ตาม การทำอาหารและกินอาหารที่ดีจะทำให้คุณรู้สึกดีขึ้น และยังเป็นการบำบัดจิตใจอีกด้วย การออกกำลังกายก็สำคัญมากคุณไม่จำเป็นต้องไปฟิตเนสหรอกครับแค่เดินเล่นในสวนวันละ สามสิบ นาทีหรือยืดเหยียดร่างกายที่บ้านก็ดีแล้ว การออกกำลังกายจะช่วยให้ร่างกายหลั่งฮอร์โมนที่ทำให้รู้สึกมีความสุข และยังช่วยให้นอนหลับได้ดีอีกด้วย นอกจากร่างกายแล้วคุณยังต้องดูแลจิตใจของคุณด้วยลองหากิจกรรมที่ทำให้คุณรู้สึกผ่อนคลาย เช่นการนั่งสมาธิการอ่านหนังสือการฟังเพลง หรือการทำสิ่งที่คุณรักทำบางคนอาจจะชอบนั่งดูพระอาทิตย์ตกดินบางคนอาจจะชอบนั่งฟังเสียงธรรมชาติ หรือบางคนอาจจะชอบนั่งจดบันทึกความคิดและความรู้สึกของตัวเอง กิจกรรมเหล่านี้จะช่วยให้จิตใจของคุณ สงบและช่วยลดความเครียดและความวิตกกังวล คุณวิไลอายุ หกสิบเก้า ปีสามีของเธอเสียชีวิตเมื่อสามปีที่แล้ว หลังจากนั้นเธอเริ่มละเลยตัวเองไม่ค่อยกินอาหาร ไม่ออกไปไหนจนสุขภาพของเธอแย่ลงลูกชายของเธอเห็นแล้ว ก็เป็นห่วงเลยพาเธอไปพบจิตแพทย์หมอได้แนะนำให้เธอเริ่มดูแลตัวเองมากขึ้น ตั้งแต่การกินอาหารให้ครบการออกไปเดินเล่นและการทำกิจกรรมที่ทำให้รู้สึกดีช่วงแรกเธอก็ไม่อยากทำแต่เธอก็พยายามเริ่มจากการออกไปเดินเล่นวันละ สิบห้า นาทีแล้ว ค่อยๆเพิ่มเวลาขึ้น และพยายามทำอาหารที่มีประโยชน์ ให้ตัวเองพอผ่านไป สองถึงสาม เดือนเธอรู้สึกว่าสุขภาพดีขึ้นมีแรงมากขึ้นและ ที่สำคัญเธอรู้สึกว่าเธอยังมีคุณค่าและยังต้องการดูแลตัวเอง การดูแลตัวเองไม่ใช่เรื่องเห็นแก่ตัวแต่มันเป็นความรับผิดชอบที่คุณมีต่อตัวเองเมื่อคุณดูแลตัวเองได้ดีคุณจะมีพลังและความสามารถที่จะมีความสุขและช่วยเหลือคนอื่นๆรอบตัวคุณได้อีกด้วยอย่าคิดว่าคุณไม่สำคัญหรือไม่มีใครสนใจคุณเพราะลูกหลานของคุณเพื่อนของคุณพวกเขาทุกคนก็อยากให้คุณมีสุขภาพที่ดีและมีความสุข มาถึงเคล็ดลับข้อที่หกแล้วนะครับนั่นคือให้อภัยและปล่อยวางความโกรธหรือความผิดหวังบางครั้งหลังจากคู่ครองจากไปเรามักจะมีความรู้สึกที่ซับซ้อนมากมายบางคนอาจจะโกรธที่คู่ครองทิ้งตัวเองไปคนเดียวบางคนอาจจะรู้สึกผิดที่ไม่ได้ดูแลคู่ครองให้ดีพอในช่วงเวลาสุดท้ายหรือบางคนอาจจะเสียใจกับสิ่งที่เคยทะเลาะกันหรือสิ่งที่ไม่ได้พูดกับคู่ครองก่อนที่พวกเขาจะจากไป ความรู้สึกเหล่านี้เป็นเรื่องปกติแต่ถ้าเราเก็บมันไว้ในใจนานเกินไปมันจะกลายเป็นภาระหนักที่ทำให้เราไม่สามารถเดินหน้าต่อไปได้การให้อภัยไม่ได้หมายความว่าสิ่งที่เกิดขึ้นมันไม่สำคัญแต่มันหมายถึงการปล่อยวางความโกรธความเจ็บปวดและความผิดหวังเหล่านั้นเพื่อที่คุณจะได้ไม่ต้องแบกรับมันไปตลอดชีวิต ถ้าคุณรู้สึกโกรธคู่ครองที่จากไปลองบอกกับตัวเองว่าพวกเขาไม่ได้ตั้งใจจะทิ้งคุณพวกเขาไม่ได้เลือกที่จะจากไปและพวกเขาคงไม่อยากให้คุณทุกข์ทรมานอยู่อย่างนี้ด้วยถ้าคุณรู้สึกผิดที่ไม่ได้ทำอะไรให้พวกเขาลองนึกถึงสิ่งดีๆที่คุณเคยทำให้พวกเขานึกถึงความทรงจำดีๆที่มีร่วมกันและบอกกับตัวเองว่าคุณได้ทำให้ดีที่สุดแล้วในสถานการณ์นั้น คุณสมบัติอายุ เจ็ดสิบสาม ปีภรรยาของเขาเสียชีวิตด้วยโรคมะเร็งเขารู้สึกผิดมากที่ไม่ได้พาเธอไปเที่ยวในที่ที่เธออยากไปเพราะเขาคิดว่ายังมีเวลาอีกเยอะแต่แล้วเธอก็จากไปอย่างรวดเร็วเขาคิดทบทวนเรื่องนี้อยู่เรื่อยๆจนเกือบเป็นโรคซึมเศร้าจนกระทั่งลูกสาวของเขาพูดกับเขาว่าพ่อครับแม่เข้าใจนะว่าพ่อก็มีภาระหน้าที่ต่างๆแม่ไม่เคยโกรธพ่อเลยและแม่คงไม่อยากให้พ่อทรมานตัวเองอย่างนี้ คำพูดนั้น ทำให้เขาตระหนักว่าการเก็บความรู้สึกผิดไว้ในใจมันไม่ได้ช่วยให้ภรรยาของเขากลับมาแต่มันเพียงทำให้เขาทุกข์มากขึ้นเท่านั้นเค หาเริ่มให้อภัยตัวเองและพยายามมองไปข้างหน้า การปล่อยวางไม่ใช่เรื่องง่ายและมันก็ไม่ได้เกิดขึ้นในชั่วข้ามคืนมันต้องใช้เวลาและความพยายามแต่มันคุ้มค่าครับเมื่อคุณปล่อยวางความโกรธและความผิดหวังเหล่านั้นได้คุณจะรู้สึกเบาใจรู้สึกว่ามีพื้นที่ในหัวใจของคุณที่จะรับความรู้สึกดีๆเข้ามาแทน ลองเขียนจดหมายถึงคู่ครองของคุณบอกทุกอย่างที่คุณอยากจะบอกไม่ว่าจะเป็นความโกรธความเสียใจหรือแม้แต่ความขอบคุณเขียนออกมาให้หมดแล้วคุณจะรู้สึกดีขึ้นหรือลองพูดคุยกับคนที่คุณไว้ใจหรือถ้าจำเป็นก็ไปพบจิตแพทย์หรือนักจิตวิทยาที่จะช่วยคุณผ่านพ้นความรู้สึกเหล่านี้ และสุดท้ายคือเคล็ดลับข้อที่เจ็ดครับยอมรับว่าความเหงาเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตแต่มันไม่ใช่ทั้งหมดของชีวิตหลายคนพยายามหนีจากความเหงาพยายามกำจัดมันออกไปจากชีวิตโดยสิ้นเชิงแต่ความจริงแล้วความเหงาเป็นส่วนหนึ่งของความเป็นมนุษย์เราทุกคนล้วนรู้สึกเหงาบ้างในบางช่วงเวลาแม้แต่คนที่มีครอบครัวและเพื่อนมากมายก็ยังรู้สึกเหงาได้ สิ่งสำคัญคือคุณต้องเรียนรู้ที่จะอยู่กับความเหงานั้น ได้อย่าปล่อยให้มันครอบงำคุณแต่ก็อย่าพยายามหนีจากมันเช่นกันยอมรับว่าบางวันคุณก็จะรู้สึกเหงา และนั่นก็โอเคความเหงาจะมาและจะผ่านไปเหมือนกับคลื่นในทะเลมันมาทีละลูก และก็จะไปทีละลูก ในวันที่คุณรู้สึกเหงามากลองทำกิจกรรมที่คุณรักทำอ่านหนังสือที่ชอบดูหนัง ที่ชื่นชอบ หรือโทรหาคนที่คุณอยากคุยด้วยอย่าปล่อยให้ตัวเองจมอยู่กับความเหงานั้น แต่ในขณะเดียวกันก็อย่าเพิกเฉยกับมันให้เวลากับตัวเองที่จะรู้สึกที่จะเศร้าแล้วค่อยๆลุกขึ้นมาทำสิ่งที่ทำให้คุณรู้สึกดีขึ้น คุณอรุณอายุ เจ็ดสิบเอ็ด ปีภรรยาของเขาเสียชีวิตเมื่อสี่ปีที่แล้ว เขาบอกกับผมว่าในช่วงแรกๆเขารู้สึกเหงามากจนไม่รู้จะทำอย่างไร แต่เมื่อเวลาผ่านไปเขาเรียนรู้ที่จะอยู่กับความเหงานั้น เขาพบว่าบางวันเหงามาก แต่บางวันก็ไม่เหงาเลยเขาเริ่มเข้าใจว่าความเหงามันเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตแต่มันไม่ได้หมายความว่าชีวิตของเขาจะไม่มีความสุขเขาสามารถรู้สึกเหงาแต่ก็ยังมีความสุขในเวลาเดียวกันได้ เพราะชีวิตนั้นมีอารมณ์ความรู้สึกหลากหลาย และความเหงาก็เป็นเพียงหนึ่งในนั้น สิ่งที่เขาทำคือเขาสร้างชีวิตที่มีความหมาย ให้กับตัวเองเขามีกิจกรรมที่เขารักมีเพื่อนที่เขาพูดคุยด้วยได้มีเป้าหมายที่เขาอยากทำและที่สำคัญเขายอมรับว่าความเหงาจะมีอยู่แต่มันไม่ได้กำหนดทั้งชีวิตของเขาเขาเลือกที่จะมองความสุขที่มีอยู่แทนที่จะจมอยู่กับความเหงา คุณก็ทำได้เหมือนกันครับความเหงาไม่ได้หมายความว่าคุณล้มเหลวหรือว่าชีวิตของคุณไม่มีความหมายมันเป็นเพียงส่วนหนึ่งของประสบการณ์ที่คุณกำลังผ่านและคุณมีความสามารถที่จะสร้างความสุขให้กับตัวเองแม้ในช่วงเวลาที่เหงาที่สุด ลองนึกถึงความเหงาเหมือนกับแขกที่มาเยี่ยมบ้านคุณบางทีมันก็มาคุณก็ต้อนรับมันนั่งอยู่กับมันสักพักแต่คุณก็ไม่ได้เชิญให้มันอยู่ตลอดไปให้มันเข้ามาให้เวลากับมันแล้วก็ปล่อยให้มันไปและเตรียมตัวต้อนรับสิ่งดีๆที่กำลังจะเข้ามาในชีวิตคุณ ตอนนี้เราได้คุยกันถึงเคล็ดลับทั้งเจ็ดข้อแล้ว ตั้งแต่การยอมรับความเปลี่ยนแปลงและอนุญาตให้ตัวเองได้โศกเศร้าการสร้างกิจวัตรใหม่ ที่มีความหมายการเชื่อมต่อกับผู้คนและชุมชนการค้นหาความหมายใหม่และเป้าหมายในชีวิตการดูแลตัวเองทั้งร่างกายและจิตใจการให้อภัยและปล่อยวางความโกรธหรือความผิดหวังและการยอมรับว่าความเหงาเป็นส่วนหนึ่งของชีวิต ผมอยากให้คุณจำไว้นะครับว่าการสูญเสียคู่ครองเป็นเรื่องที่เจ็บปวดและยากลำบากมากแต่มันไม่ได้หมายความว่าชีวิตของคุณจบลงแล้วคุณยังมีโอกาสมากมายที่จะสร้างความสุขสร้างความหมายและใช้ชีวิตอย่างเต็มที่การเปลี่ยนแปลงเล็กๆน้อยๆที่คุณทำในแต่ละวันมันจะค่อยๆสะสม และกลายเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ในชีวิตของคุณ อย่ารีบร้อนหรือบังคับตัวเองใช้เวลาเท่าที่คุณต้องการในการปรับตัวในการเยียวยาจิตใจ และในการค้นหาตัวเองใหม่อีกครั้งทุกคนมีจังหวะของตัวเองและนั่นก็โอเคสิ่งสำคัญคือคุณเดินหน้าต่อไปแม้ว่าจะเป็นก้าวเล็กๆก็ตาม ผมอยากให้คุณรู้ว่าคุณไม่ได้อยู่คนเดียวในเรื่องนี้มีคนอีกมากมายที่กำลังเผชิญกับสถานการณ์แบบเดียวกันและมีหลายคนที่ผ่านพ้นมาได้และมีความสุขอีกครั้งคุณก็ทำได้เหมือนกันผมเชื่อในตัวคุณและผมหวังว่าเคล็ดลับเหล่านี้จะช่วยให้คุณก้าวไปข้างหน้าได้ ถ้าคุณรู้สึกว่าวิดีโอนี้มีประโยชน์ ผมอยากให้คุณกดไลค์และแชร์ให้กับคนอื่นๆ ที่อาจจะกำลังต้องการกำลังใจเหมือนกันและอย่าลืมกดติดตามช่องของเราด้วยนะครับ เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆที่จะช่วยให้ชีวิตของคุณดีขึ้น ผมอยากจะฟังเรื่องราวของคุณด้วยครับ ถ้าคุณรู้สึกสะดวกใจลองมาแชร์ประสบการณ์ของคุณหรือเคล็ดลับที่ช่วยให้คุณผ่านพ้น ช่วงเวลายากลำบากมาได้ในช่องคอมเมนต์ด้านล่างการแบ่งปันของคุณอาจจะเป็นกำลังใจให้กับคนอื่นๆ ที่กำลังต่อสู้อยู่เหมือนกัน สุดท้ายนี้ผมอยากจะบอกกับคุณว่าคุณมีคุณค่ามากชีวิตของคุณมีความหมาย และคุณสมควรได้รับความสุขไม่ว่าจะอายุเท่าไหร่ หรือไม่ว่าจะผ่านอะไรมาคุณยังสามารถมีชีวิตที่สดใส และมีความสุขได้จงมองไปข้างหน้าด้วยความหาดีและจำไว้เสมอว่าทุกวันคือโอกาสใหม่ ที่จะเริ่มต้นอีกครั้ง ขอให้คุณมีความสุขมีสุขภาพที่แข็งแรง และมีชีวิตที่เต็มเปี่ยม ไปด้วยความหมายนะครับ พบกันใหม่ ในวิดีโอหน้าสวัสดีครับ